Bridgestone แจกหนักกับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ เปลี่ยนยางใหม่ ขอบใหญ่ให้โชค เย้ และวันนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่ เป็นบัตรเติมน้ำมันฟรีมูลค่า 100,000 บาท นั่นก็คือคุณสุรัตดาบุญทันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรัตดาคะทำยังไงคะถึงจะได้บัตรเติมน้ำมันฟรี 100,000 บาทจาก Bridgestone
พอดีใช้ยาง Bridgestone อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนยางที่คอฟฟิศแล้วมีเจ้าหน้าที่แจ้งให้ลงทะเบียนรับประกันยางค่ะ แล้วมีสิทธิ์ลุ้นบัตรเติมน้ำมันนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ พอพนักงานโทรไปแจ้งบอกว่าได้ดีใจมากเลยค่ะ และขอขอบคุณทาง Bridgestone มากเลยค่ะ ที่ได้บัตรเติมน้ำมันค่ะ
สามารถร่วมกิจกรรมดีๆ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เลยนะคะ โดยทางเราจะจับรางวัลให้กับผู้โชคดีทุกๆ เดือน เป็นเวลา 6 เดือนค่ะสำหรับกติกาการร่วมสนุกก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ เปลี่ยนยาง Bridgestone ขนาด 17 นิ้วขึ้นไปจำนวน 4 เส้น และลงทะเบียนรับประกันยาง เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ได้รับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 1,500,000 บาทค่ะ และคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็สามารถติดตามกิจกรรมและรายละเอียดดีๆ แบบนี้ได้ที่ Facebook Fanpage BRIDGESTONE Thailand และผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ แล้วพบกันนะคะ เย้
Bridgestone, solutions for your journey.